สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Return Studio กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้จะมาจัดทีมเป็น full ลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันนะครับผม
หรือว่าชุดที่กำลังอยู่บนเส้นทางของการคว้า4แชมป์นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยครับผมรายละเอียดแชมป์นะครับก็สำหรับลีกคัพนะครับผมก็ได้ชนะเชลซีไปวันก่อนนั่นเองนะครับก็ได้แชมป์มาเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับส่วน FA ครับก็รอชิงกับเชลซีเหมือนเดิมนั่นเองนะครับและในส่วนของพรีเมียร์ลีกนะครับผมเหลืออีก4นัดสุดท้ายนั่นเองนะครับผมก็ตามหลังแมนซิตี้อยู่1แต้มนั่นเองนะครับและสุดท้ายผมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมรอชิงกับเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าได้มาแล้ว1แชมป์นะครับผมและก็ยังอยู่บนเส้นทางอีก3แชมป์นั่นเองนะครับ
ก็ประมาณนี้เลยนะครับเป็นชุดปัจจุบันนะครับผมของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับโอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เอาใจแฟนหงส์กันหน่อยครับผมวันนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับผมเราไปที่หน้าจับคู่กันเลยครับผม let's go โอเคผมตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าจับคู่กันแล้วนะครับอ้าวยังไงวะเนี่ยโอ้โห ขึ้นบ่อยจัดครับผมกด retry ไปเรื่อยๆนะผมสำหรับใครที่ขึ้นแบบนี้นะครับผมก็ต้องกด retry ไปเรื่อยๆนะผมกดไปจนได้นั่นแหละนะครับผมโอ้โหไม่รู้ว่าตัวเกมจะแก้เมื่อไหร่นะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับโอเคงั้นผมข้ามไปตอนที่จับคู่ได้เลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมมา โอเคผมตอนนี้เราก็จับคู่ได้แล้วนะครับผมเจอกับ rank 1,400นะครับผมโอ้โหโคตรได้อะนะครับมา ไปลุยกันเลยครับผมโอเคครับผมก็มาในชุดของลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผม
ก็สำหรับ ID นี้นะผมไม่มีนักเตะใหม่ๆอย่างลุยดิอาสกับอิบราฮิมาโคนาเต้นะผมแต่ว่าผมจะใช้11ตัวจริงที่เป็นนักเตะ ชุดปัจจุบันนั่นเองนะครับโอเค
ไปลุยกันเลยครับผมก็ใครที่เข้ามาดูนะครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็เอาใจแฟนหงส์กันหน่อยนะครับ
ทุกคนคิดว่าลิเวอร์พูลชุดนี้นะครับผมจะคว้า4แชมป์ได้หรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมหรือว่าจะได้ถ้วยไหนกันบ้างหรือจะพลาดถ้วยไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ
โอเค
To
มาครับ
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
เกมเริ่มครับ ผมจังหวะนี้ มาที่ฟาบินโญ แทงต่อมาครับผมโรเบโตฟิมิ โน
Been talking about this one for a while, and
มาที่อาคันทาร่า
โอเคผมเทียโก้คันทาร่าก็สำหรับเทีย
only mentioned by wonderful stuff
โก้คันทาร่านะผมช่วงนี้ก็ค่อนข้างร้อนแรงเลยแหละครับผมก็เป็นร่างทองของเขานั่นเองนะครับผมต่อบอลแบบคาร์ดการส่งบอลของเขาแบบโคตรเท่ครับผม
really
sense การส่งบอลการ killer pass ของเขานะทุกคนโคตรดีแล้วสำหรับเทียโก้คันทาร่า
โอเคครับผมมา
But the level of expectation is also very, very high, and the supporters who
ว่าในเกมของ เรากันต่อครับ จังหวะนี้เฮอร์โมโซ มาที่ไว รัตติ
were queuing round the block for their tickets as soon as we knew
ยังไงครับฟา บินโยไปดักสวย
the date of the fixture, well, now they can't wait for it to begin.
ฟันได โรโบ สวยโยนมาจังหวะนี้ครับถึงหรือเปล่า
Begin it
แล้วถึงด้วยครับผมจังหวะนี้ซาดิโอ
any second now.
มานี่เปิดมา แล้วโอ้ โหไม่ถึงฟิมิโน่ครับ
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
จังหวะนี้โดนสวนกลับมาหรือเปล่า มาโกอสยูเรน เต้เอา YouTube เด้งว่ะ โอเค
The action has already started.
มาครับ หลุดมาถึงโจโกเมส
Now here is one.
ตัวจริงส่วนใหญ่ก็จะเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับ
แต่วันนี้ผม ใช้เป็นโกเมสแทนนะครับ
Yes, a striker of real pedigree, not the tallest,
มาครับผม
but he compensates with a sharpened agility and
เฮอร์โมโซ มาที่ซาลัด
good turn on the pace.
ยังไงสวย
He's
ไม่ผ่านพี่ยักษ์ครับผมฟันได้
tough to shift off the ball too. That's where the net is.
บาลีคันทาร่าแล้วเล่นกับโรเบโตฟิมิโนตัวนี้
Firmino.
ยิง โอ้โหไม่ได้ครับผม
He's got away with one man.
ลอง ทักทายดูหน่อยครับผมจากโรเบโตฟิมิโนในจังหวะนี้ นะครับผมโอเคเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับผม โอลิเวอร์คานโยนยาวขึ้นมา แล้วยังไงเฟคี เล่นกับเวรติสวยหลุดมาถึงฟิมิโน่ครับลงมาลงบอลไม่ได้ แล้วมาจังหวะนี้ซาร่ายังไงโอ้โห
Well positioned to make that interception.
ไม่ถึงบอลว่ะ อยู่ที่โมริด
And the through ball is intercepted.
สวยครับหลุดมาถึงฟันได แล้วยังไง โอ้โหกัปตันเฮน โด
That's not the ball he wanted.
มาครับเอเดนฮาซา รูมินิเก้ โอ้ฝั่งเขามีหน้าคู่เป็นตำนานทั้งคู่เลยนะ
Salah. Fekir.
แล้วจังหวะนี้ยังไงครับซา ลา
Oh, it's Salah!
สวย
Shot!
โอ้โหพ่อหมีเซฟอีกแล้วครับ
Plays it forward.
อลิสันเบเกอร์และแทงมาจังหวะนี้หลุดมาถึงเดลิกครับผม
Forward it goes.
เนี่ยยังไง ยังตั้งเกมไม่ค่อยได้เลยนะครับทุกคน โอ้โห
คิดว่าลิเวอร์พูลจะแก้แค้นเรอัลมาดริดได้หรือเปล่านะผมในการชิงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับก็ขอความคิดเห็นหน่อยแล้วกันนะครับผมอยากอ่านคอมเมนต์จากทุกคนเหลือเกินนะครับผมแล้วก็ในส่วนของพรีเมียร์ลีกนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าผมจะมีโอกาสแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้หรือเปล่านะผมสำหรับพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับโอเค
He acknowledges that he should have come up with something better there.
มาครับ คันทา ร่า มาที่ซาร่าแทงมาจังหวะนี้
Oh, that just required a bit more oomph
แล้ว
to reach its target.
ยังไงโอ้ถึงด้วยโอ้โหนิดเดียว แม่
Firmino. Whistle's gone, that's a foul.
แล้วโอ้โหไปทำฟาวล์เขาอีกครับผมซาดิโอมานี่ นิดเดียวนะผมโอ้โหเอาบอลจังหวะแรกได้แล้วครับผมเลี้ยงไปติดส้นเท้าของเขานะโอ้โห เสียดายจัดจังหวะนี้ มา ลุยกันต่อครับผมเพิ่งต้นเกมเอง มาครับยังตั้งเกมไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ มา
De Ligt plays it out to the flank.
เฟคี มาโกสยูเรนเต้สวยแทงมา
Llorente. He's got options out wide.
แล้วจังหวะนี้ซาดิโอมานี่ เลี้ยงริมเส้น
And the counter is on.
มา มองดิ
Mane
มองหา เลี้ยงจี้เข้ามาแล้วเปิดโอ้โหไม่ทันครับ
gets the better of his man. In comes the corner.
แม่ เลี้ยงจน สุดเส้นหลังครับผมแล้วเปิดไม่ได้นั่นเองครับผมยังได้เป็นลูกเตะมุมครับผมจังหวะนี้อลิซานเดอร์อาโนเปิดยาวเข้ามาแล้วยิงโอ้โหติดเซฟอีกแล้ว ยังไม่ได้ครับผมโอ้โห
Hazard tries to get it forward quickly.
เหนียว เกิน
Henderson.
เฮนโด มาที่อังทาร่ายิง ยังติดบล็อกอีกแล้วยิงอีกทีนึงโอ้โหไม่ได้
The second time!
แม่
That's a half-decent try.
เหนียวเหลือ เกิน
A more than decent attempt.
ต้องยอมยิงครับผมโอ้โห ไม่เป็นไรยังแค่ครึ่งแรกเท่านั้นนะครับ โยนยาวมาจังหวะนี้บอลอยู่ที่เฟคี โอ้โหเล่นสั้นๆสวยว่ะเวรติแทงมาจังหวะนี้ซาลัสยิงโอเคเบาไปครับเข้ามืออลิสันเบเกอร์
And done very well to get to that.
มา
The keeper really dug out his defence there.
ก็หมดเวลาครึ่งแรกไปนะครับผมยังเสมอกัน0-0นะครับผมยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ
A magnificent effort. There's the end of the first half.
โอเค มาว่ากันต่อในครึ่งหลังนะครับ
So neither team have broken through.
เดี๋ยวขอ
But
ดูดิ
for the want of trying.
สูสีมากแล้วผมเรามีโอกาสยิง 4 ครั้งนะครับตรงกรอบแค่2ครั้งนะผมโอเคไม่ต้องเปลี่ยนตัวแล้ว
Interesting game up to now.
มาครับครึ่งหลัง ขอ หน่อยแล้วกันนะครับผมโอเค
First half, still where we started,
มาครับ
0-0.
ได้เวลา
And we're off.
ตั้งใจแล้วนะครับผมผมอาจจะเล่นไม่เก่งสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า
45 minutes.
ก็ พอถูๆไถๆได้อยู่นะผม
Didn't deliver as we hoped. Lots of effort, but a lack of quality with the finishing has left us hoping that someone would step up and
มาครับผมฟาบินโญ่ ยาว มาจังหวะนี้โอ้โหติดไวรัติครับ
Do something a little more magical.
รูมิดิเก้ มาที่โมริครับ และจังหวะนี้ซาลัส
Played in front.
สวยเข้ามืออลิสันเบเกอร์ พ่อหมีของแฟนหงนั่นเองนะครับ
Oh, fine stop by the keeper. Well, as test goal, Peter, the keeper has just received an A+.
มา เฮนโด พลิกดิสวยฟาบินโย
And it's Roberto Firmino.
เอาไม่ใช่ฟาบินโยดิเป็นฟิมิโน่โอ้โหล็อกสวยว่ะ แล้วมาที่ฟิมิโนแทงมาจังหวะนี้เดียโกอาคันทาร่าเรียบร้อย
Goal!
เดียโกอาคันทาร่า1-0ครับผมนาทีที่54นั่นเองนะครับ
They're always pretty good.
บอล จากฟิมิโน่นะ
And they've gone one up here with such a super, super goal.
ครับผม พลิกไปพลิก มาสวยจัดนะครับผม ก่อนที่
It sets them up perfectly now for the rest of this second half.
โรบินโยจะแทง ให้เดียโกคาทาร่านะครับผมซัดหน้ากรอบเขต โทษเข้าไป
Oh, my goodness, that has
นั่นเองนะครับ โอเคผมแล้วจังหวะนี้ยังไงซา ร่า
Is it just me, or did he make that look very, very easy?
มาที่อาคันทาร่า
That was terrific skill and composure from him.
กลับไปที่ซา ร่าครับ
He finished with such aplomb.
มาโอ้โหไม่ทันครับผมอลิซานเดอร์อาร์โน
Liverpool take the lead.
บอลออกข้างไปเองนะครับจังหวะ
Well, half-time has been a blessing for this team.
นี้
You know, what a great start to the second half.
มา ว่ากัน ต่อฮาซา สวย ยังไม่ได้ครับ
Modric.
เอเดนฮาซาเล่นกับโมริ ตแล้วมาที่ซาลัสสวยครับผมฟันไดดักไว้ได้
To run onto it. The accusatory stare there tells the whole story.
ไปที่ อลิซานเดอร์อาร์โนแทงมา
Ah, quality deserted them when they really needed it.
ไม่ถึงครับ ยังไงครับผมสวยลงมาล่วงบอลไว้ได้ครับฟิมิโน่ แล้วแทงมาจังหวะนี้ซาร่า
Firmino battles to win it back.
1-2 สวยมา ดิ
Mohamed Salah is onto him, take it on.
ตัดมาจังหวะนี้ โมฮัมเหม็ดซาร่าปาดมาแล้ว เรียบร้อยซาดิโอมาเน่ 2-0 ครับผมโอ้โห
And with that
หลุดมาสวยแล้วครับผมโมซาร่าปาดเข้ามาให้คู่หูซาดิโอมาเน่ยิงเข้าไปนะครับผมเป็น2-0ครับนาทีที่ 65โอ
I really can't say enough, this Tim, how good the final ball was.
เคผมตอนนี้ ฝั่งเขากดหยุดเกมนะครับ เราไม่เปลี่ยน ตัวนะครับผมเราใช้ชุด
It took the defence out of the equation for that split moment,
นี้ ก่อนแล้วกันนะครับผมโอเค
and the damage was all done.
มาครับ ฝั่งเขากดหยุดเกมอยู่นะครับผมตอนนี้ใครที่ดูอยู่จนถึงตอนนี้ครับผมก็อย่าลืมครับผมฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับพอคนละ1ไลค์แล้วกันนะครับผมใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
Liverpool grab a couple of goals without reply.
โอเค กลับเข้าสู่เกมครับ
It's 2-0.
มาจังหวะนี้รูมินิเก้
Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
เดียโก้คันทา ร่า สเดียวมา นี่แทงไปสวย โอ้โหไม่ถึง
There could be more on the way.
ติดเฮอร์โมโซนะครับผม โม ริด
Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy.
ไปที่ซินเชนโก ซินเชนโกเลี้ยงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้ฮาซา ยังไง
Ball needed to be better there.
ดัก สวย
It's a wasted chance.
สวนกลับให้ไว กัปตันเฮนโดโอ้โหส่งตัวผิด
Good idea, just poorly executed.
<laughs> กะจะแทงไปข้างหน้านะครับผมส่งกลับมาให้ซาร่าซะงั้น แล้วยังไง อ้าวจังหวะนี้สวยครับแก้ตัวไว้ได้ บอลมาที่ทางกลับขวาครับผมเทเลเซเล โน
Better pass there.
มาตรงกลางคันทาร่าแทงสวย โอ้โหเอาบอลแรกไม่อยู่อะ
Modric.
เสียดายครับ
No, no way through there.
ยังมีเวลาอยู่โยนยาวขึ้นไปจังหวะ นี้
It's long.
แล้วโอ้โหนิดเดียว แม่ ยังล้มตัวแล้วตวัดบอลออกมาได้นะครับผม มัตชัยดิลิก
And that is as far as they're going to go.
แล้ว เจาะไม่ถึงแล้วผมทะลุ ช่องไม่ผ่านเลยนะ
Cuts it out.
แม่ กองหลังเขาดักบอลได้ค่อนข้างดีเลยนะ ครับ
Helps available out wide.
หรือว่าผมส่งไม่ดีเองก็ไม่ แน่ใจเหมือนกันนะครับผมโอ้โห
Going through.
และจังหวะนี้สวยครับโกเมสมาที่กัปตันเฮนโด
Jordan Henderson.
เล่นกับฟาบิโย โอ้โหสั้นไปหน่อย แล้วยังไง สวย มาช่วยกันไว้ได้ครับ
Fabinho.
และสวนกลับจังหวะนี้โอ้โหรีบไป
That interception really alert to the danger.
หน่อยครับผมกองหลังเขาอ่านเกมขาดหมดเลยนะครับผมแทงไปไม่ค่อยทะลุเลยว่ะ
Here's Fekir.
แล้วยังไงโอเคเข้ามืออลิสันเบเกอร์
Oh, what a wonderful stop!
ก่อนจะหมดเวลาครับ ผมจังหวะนี้
Well, you can't ask for much more than that.
ยังไงครับทดเวลากี่นาที
A difficult moment he simply had to deal with.
ทด 1นาที เท่านั้นนะครับโอ้โห จะได้อีกสักลูกหรือเปล่าครับตอนนี้ก็ โรเบโตฟิมิโนติดเซฟครับผมโอ้โห
He's pulled off a fine save.
มาครับ คงจะเป็น play สุดท้ายของเกมนี้แล้วนะผมจากลูกเตะมุม
Firmino really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
นั่นเองนะครับ มาก็ว่าจะได้อีกประตูหรือเปล่า เทเลซาโนเปิดมาจังหวะนี้แล้วเรียบร้อย 3-0 ครับผมซาดิโอมาเน่ โอ้โหเอาจนได้ครับผม
And they are pulling clear here.
หมด เวลาแล้วนะครับผมแต่ว่ามันเป็น play สุดท้ายของเกมนะครับผมเอาไปอีกได้1ลูกนั่นเองนะครับผมจาก
Second of the game,
ซาดิโอมา เน่
and an eye now for the hat-trick.
ในนาทีที่ 90+3 และก็
And that is it.
เป็นอันจบเกมครับผมเอาชนะไปได้3-0นะครับผมโอ้โหโหดเหลือเกินนะครับผมลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันนะครับ
The Smaller part.
แม่ นี่ครับผมครองบอลเท่ากันเลยนะครับผม50กับ50นะครับ แต่โอกาสยิงผม8ครั้งตรงกรอบ6ครั้งได้มา3ประตูเลยนะครับผมโอ้โหอลิสันเบเกอร์ก็เหนียวนะครับผมฝั่งเขามีโอกาสยิง4ครั้งตรงกรอบ4ครั้งนะครับผมแล้วก็อลิสันเบเกอร์เซฟทั้ง4ครั้งเลยนะครับผมโอ้โหเก็บหมดจริงๆนะครับผมพ่อหมีของแฟนหงส์นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะผมหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับผมหากผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับและวันนี้ขอลาไปด้วยไฮไลท์แล้วกันนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist Your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me.